สวัสดีครับ ชาวลัคนาเมษ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวง หนึ่งไตรมาสนะครับ เดือนเมษาพฤษภาคมและมิถุนายนของชาวลัคนาราศีเมษ โอเค เรามาดูช่วงเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดในชีวิตท่านก่อน ว่า ในชีวิตท่านเนี่ย ภาพรวม ว่าช่วงชีวิตของท่านในช่วงสามเดือนนี้จะเจออะไรบ้าง ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ชาวลัคนาเมษจะเป็นช่วงที่กลับมาดูแลครอบครัวมากขึ้น นะครับ รวมทั้งบ้านรถสิ่งของ ไหนจะมีเรื่องของบุตรบริวารที่ต้องดูแล เออท่านจะมีอาการเบื่อเซ็งนะครับ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ แล้วดูท่านแบบ ดูท่านท่านพอเวลาเวลาท่านท่านเป็นคนอยู่บ้านแล้ว ดูท่านท่านจะตัวแบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยโดดเด่นอะเวลาอยู่บ้านอะอ่า ชาวลัคนาเมษจะเป็นคนโดดเด่นในทางการกิจกรรมอื่นๆ แต่ถ้าทำอะไรกับบ้านหรืออยู่กับบ้านเนี่ย ดูมันไม่ค่อยมีมีมีพลังอ่ามีไฟนะครับ พอพอเชื่อพฤษภาคมเนี่ยยังเน้นดูแลครอบครัวอยู่ แต่ว่าจะมีเรื่องบุตรบริวารน้อยลงแล้ว อ่า น้อยลง คือปัญหาเดิมยังอยู่ แต่ว่ามันมีสองเรื่องแต่มันหายไปเรื่องหนึ่งพอเขาเดินมิถุนาเนี่ยท่านจะได้มีโอกาสริเริ่มได้ทำอะไรแปลกใหม่ ได้สนุกสนาน เริ่มรู้สึกมีไฟ เริ่มมีกำลังใจแล้ว มีคู่ค้าคนรักเข้าหาแล้ว เริ่มทำธุรกิจ เริ่มทำงานหาเงิน โอเค ต่อจากนี้เรามาดูเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องงานก่อน โอเค เรื่องงานนะครับ ช่วงเดือนเมษาเนี่ย งานยังไปได้สวย ให้ผลลัพธ์ที่ดี แต่มีอุปสรรคปัญหาเยอะสักหน่อย นะครับ เงินได้เยอะพอๆกับปัญหา ปัญหาเยอะแต่ก็ได้เงินเยอะ เรื่องงานเนี่ย ไม่ควรบอกใคร ต้องระวังยิ่งมากคนยิ่งมากความ อ่า รู้เท่าที่จำเป็น แล้วก็รู้เฉพาะคนในวงในเท่านั้นนะครับ พอเดือนพฤษภาคมเนี่ย สถานการณ์เรื่องงานเนี่ย จะยังคล้ายเดิมอยู่ แต่จะมีคนเข้ามาวุ่นวายน้อยลงแล้ว อ่า คือ คือช่วงชีวิตท่านเนี่ย เมษาจะยุ่ง พอพฤษภามันจะผ่อนคลาย ทั้งตัวสถานการณ์ในชีวิตประจำวันท่านก็ดีเรื่องงาน อ่า ถ้าเป็นในชีวิตประจำวันจะเป็นเรื่องบุตรบริวาร แต่เป็นเรื่องงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง เอ่อ ผู้ที่เกี่ยวข้องในที่ทำงานนั่นแหละ พอสถานการณ์นะครับ มีคนมาวุ่นวายน้อยลง แต่ปัญหามันยังเยอะอยู่ แต่ต้องระวังไว้ใจใครยาก ต้องปกปิด แต่ก็ยังหารายได้ดีมากเช่นกัน อ่า นะครับ รู้เฉพาะที่จำเป็น นะครับ แล้วก็เอ่อระวังความลับเรื่องงานสักหน่อย พอมิถุนายนเนี่ย การงานจะมีปัญหา จะค่อยๆลดลงหรือคลี่คลาย จะสังเกตได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ดี หรือแม้แต่เรื่องงานก็ดี มันจะเมษาเนี่ย มันจะมีปัญหาเยอะ แล้วมันจะค่อยเบาบางลง ค่อยๆดีขึ้น เมษาพฤษภามิถุนา อ่า มันจะค่อยๆผ่อนคลายลง ค่อยๆดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องเงินก็เหมือนกัน การเงินยังไปได้ดี แต่ มักจะได้มาอย่างลับๆ หรือได้มาแล้วเนี่ยก็บอกใครไม่ได้ ถ้าจะรวยก็ต้องรวยแบบลับๆนะครับ การเงินเนี่ยได้อย่างไม่คาดคิด แต่ก็เสียอย่างไม่คาดฝัน ถ้าได้มามีคนรู้ มีคนรู้หรือว่า ได้มาแล้วไม่ระวัง หรือมีคนมาหลอกเนี่ย มันเงินที่ได้มามันจะสูญเปล่า มันจะกลายเป็นลาภหาย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ควรจะปกปิดปกป้อง นะครับ หรือใครมาหยิบยืมก็ควรปฏิเสธ โอเคไหมครับ อ่า เรื่องเงิน ได้ ได้ ได้อย่างไม่คาดคิดเสียอย่างไม่คาดฝัน เงินมีโอกาสได้มาก แต่ก็มีปัญหาเหล่านี้ตามมามาก ไม่ต้องห่วงนะครับ พอพฤษภาคมเนี่ย เอ่อ เมษาพฤษภาเนี่ยจะยังคงมีปัญหานี้อยู่ แต่พอมิถุนายนปุ๊บ การเงินท่านจะราบรื่นขึ้นแล้ว ท่านจะไม่ปวดหัวมาก การเงินอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเก่า อาจจะไม่ได้มาแบบว่าได้อย่างไม่คาดคิดเสียอย่างไม่คาดฝัน ได้แบบขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่า มันอาจจะได้ไม่เยอะเท่าเก่านะฮะ แต่ว่ามัน มัน มันรู้สึกปลอดโปร่งอ่ะ การงาน การเงินของท่าน ท่านจะเข้าไปดูแลไป ไปบริหารง่ายขึ้น อ่า ปัญหามันเริ่มลดลง แล้วก็บริหารง่าย แล้วก็ไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องเงินมากแล้ว อ่า เห็นไหม ชาวเมษนะครับ นิดเดียวเอง ส่วนเรื่องความรักเนี่ย ช่วงเม- เมษาพฤษภาคมเนี่ยจะเหมือนกัน สองเดือนนี้เนี่ย จะเป็นช่วงความรักไม่ค่อยได้อย่างใจ คนรักเป็นตัวของตัวเองสูงมาก อยู่ก็อินดี้ เอาแต่ใจ หรือว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือไม่ก็ เอ่อ ทำอะไรก็ไม่ค่อยบอก อ่า หรือเข้าถึงยาก ไม่ก็คนรักก็ต้องอยู่ไกล นะครับ แต่พอเดือนมิถุนายนอีกแล้ว เห็นไหมฮะ พอเดือนมิถุนายนเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ปัญหาก็จะคลี่คลาย ดังนั้นแล้วชาวเมษไม่ต้องห่วงนะครับ ปัญหาตรงเนี้ยมันจะค่อยๆเล็กน้อยหรือถอยลงไป จากเดือนเมษาพฤษภาและมิถุนายน ทุกเรื่อง อ่า แล้วจะจบลงที่เดือนสุดท้ายเดือนมิถุนายนจะดี โอเค เรามาดูไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาเมษกันนะครับ ลัคนาเมษได้ไพ่วละวรหะ ไพ่วรหะเนี่ย ไพ่วรุณวรุณวรุณโทษนะครับเอ่อพูดผิด ไพ่วรุณเนี่ยเอ่อเป็นเป็นเทพแห่งสายฝนนะฮะจะเห็นได้ว่าเอ่อเปิดให้ดูใกล้ๆ จะเห็นได้ว่าเขาจะยืนอยู่บนคลื่นและมีฝนตก อ่า แสดงว่าชีวิตมันมีปัญหาแน่นอน แต่ว่าชาวเมษเป็นคนเก่งอยู่แล้วอ่ะ คือ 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 คือเป็นภาพรวมว่ามีปัญหาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว แต่เห็นไหมฮะ เห็นด้วยความแบบเขายืนด้วยความมั่นใจ มีอิงธนูอยู่ ยืนอยู่บนคลื่น มีคลื่นทั้งข้างหน้า มีคลื่นทั้งข้างหลังอ่ะ ผ่านไปได้อ่ะ ไพ่ใบนี้ยังแปลว่าแบบอยู่กับปัญหาแล้ว อยู่กับปัญหาได้โดยไม่หวาดหวั่น เออไพ่มันเป็นอย่างนั้น หรือว่าเป็นประมาณทองไม่รู้ร้อนถึงจะมีปัญหาก็ไม่ได้แคร์ มันแปลได้สองอย่างคือคือปัญหามันยังอยู่อะแต่ฉันไม่แคร์ฉันไม่ฉันไม่หวั่น ก็อย่างที่สองคือฉันอยู่กับปัญหาได้ฉันฉันไม่กลัวปัญหา อ่าฉัน ฉันฉันเหยียบคลื่นอ่ะฉัน ฉันฉันเป็นสายฝนที่อยู่แบบไปกับคลื่นไปกับฝนเลย ไปกับมันเลยเป็นประมาณว่า ร่ายรำท่ามกลางสายฝนน่ะอ่าประมาณนั้นคือไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า มันมีปัญหาหมดแหละแต่ว่าท่านไม่หวาดหวั่นและแถมท่านน่ะยังเป็นพระวรุณเป็นผู้ที่ร่ายรำท่ามกลางสายฝนร่ายรำอยู่บนคลื่นและทะเล แต่ขอย้ำอีกไพ่หนึ่งว่าไพ่ใบนี้ปัญหาไม่ได้เยอะมาก เห็นไหมฮะที่ขาเนี่ย มันมีคลื่นเล็กน้อยและข้างหลังเป็นคลื่นใหญ่คือผ่านมาแล้วดังนั้นมันก็จะเหมือนเดินเป็นเป็นผ่านเมษาพฤษภา แล้วก็มิถุนาผ่านคลื่นใหญ่ข้างหลังมาได้แล้วก็เจอคลื่นเล็กน้อยข้างหน้าเท่านั้นเอง มันก็จะเหมือนไพ่ใบนี้ บอกชาวลัคนาสิงห์ไอ้เดี๋ยวนะลัคนา เมษแบบนี้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับอ่าและดูไพ่ใบนี้ไว้ ท่านจะเป็นแบบนั้น